คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับเลขทะเบียนนำโชครถใหม่ป้ายแดงของแม่น้ำหนึ่งครับท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด1 ตุลาคม 63 แม่น้ำหนึ่งก็เป็นอีกเพจดังนะครับที่มีผู้ติดตามกันมากมายให้โชคให้ชัยกันมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับเราไปดูครับเลขทะเบียนนำโชครถใหม่ป้ายแดงแม่น้ำหนึ่งจะมีเลขอะไรกันบ้างนะครับ ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งได้โพสต์ภาพรถใหม่ป้ายแดงพร้อมทั้งระบุข้อความว่ายินดีต้อนรับพี่น้ำเงินเข้าสู่บริษัทรถขนของส่งของสั่งของกับพี่ระดาไม่ต้องกลัวส่งไม่ได้นะจ๊ะเพราะเราส่งของทุกวันต่อจากนี้นี่ครับแม่น้ำหนึ่งก็ได้โพสต์ภาพรถใหม่รถส่งของของแม่น้ำหนึ่งนะครับเราไปดูครับว่ามีเลขทะเบียนอะไรกันบ้างครับนี่ครับมากันแล้วครับ รถใหม่ป้ายแดงแม่น้ำหนึ่งนะครับ หมายเลขทะเบียนกไก่2989ครับเราไปดูกันชัดๆนะครับขอบมากันใกล้ๆครับท่านผู้ชม กไก่2989นะครับเลขทะเบียนนำโชคจากแม่น้ำหนึ่งครับท่านผู้ชมครับใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด1 ตุลาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจแม่น้ำหนึ่งครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขทะเบียนรถใหม่ป้ายแดงของแม่น้ำหนึ่งทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ